ปั้นหุ่นจนส่วนอื่นมันลดมันกระชับหมดแล้ว เหลือหน้าท้องอ่ะมันไม่ลดไม่กระชับสักที แล้วจะทำยังไงดีนะครับ คือหลายคนมากเลยนะครับที่อาจจะมีความกังวลนะว่าเฮ้ยการที่เราปั้นหุ่นอ่ะส่วนอื่นมันไปหมดแล้วอ่ะแต่มันจะมีบางส่วนของแต่ละคนซึ่งไม่เหมือนกันนะครับที่มันออกยากๆ บางคนอาจจะออกยากในส่วนของหน้าท้อง บางคนขาเนี่ยออกยาก บางคนหน้าออกยากแบบโอ้โหยังเหนียง กองอยู่เลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมอยากจะบอกแบบนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเอาใน way ของการปั้นหุ่นนะ ถ้าส่วนใดส่วนหนึ่งได้ลดไปแล้ว เดี๋ยวส่วนอื่นมันก็จะลดตามไปเอง และเราไม่สามารถบังคับได้ด้วยนะครับว่าจะให้ส่วนไหนไปก่อนไปหลังโอเคไหม ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราเข้าสู่ way ของการปั้นหุ่นเนี่ยจนส่วนอื่นนะมันลดหมดแล้ว แต่มันอาจจะเหลือบางส่วนที่มันออกยากๆแล้วมันยังไม่ลดสักที ผมก็แค่อยากจะบอกว่าก็ให้ทำต่อไป <laughs> เดี๋ยวมันก็ไปของมันเองโอเคนะครับ เพราะว่าเราบังคับไม่ได้โอเคไหมเพราะว่าบางส่วนที่เราลดไปได้เนี่ยมันคือการที่เราทำมาเนี่ยมันถูกทางแล้วนะครับไม่ถ้าเกิดว่ามันไม่ถูกทางเนี่ยส่วนอื่นมันก็ไม่ลดหรอกโอเคไหมแต่ถ้าส่วนอื่นมันเริ่มลดแล้วอย่างเงี้ยครับโอเคเดี๋ยวส่วนที่มันออกยากๆเดี๋ยวมันตามไปนะโอเคไหมครับดังนั้นอันนี้ให้สังเกตง่ายๆเลยว่าเรามาถูกทางแล้วแต่ว่ามันก็จะมีอีกทางหนึ่งนะครับที่สามารถเร่งผลลัพธ์ให้กับเราได้ นั่นก็คือเราต้องมานั่งเช็คก่อนนะครับว่าสิ่งที่เราทำอยู่เราสามารถที่จะปรับอะไรให้มันดีขึ้นได้บ้างอีกไหมโดยแกนหลักของการปั้นหุ่นนะครับมันก็จะมีสามข้อใช่ไหมครับนั่นก็คือหนึ่งในเรื่องของการคุมอาหารในการกินให้ครบทั้งห้าหมู่ในสัดส่วนที่ดีกับความต้องการของร่างกายอ่ะลองมาเช็คซิว่าตอนนี้เราสามารถปรับอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการคุมอาหารได้อีกบ้างไหมโปรตีนเรากินถึงหรือยังถ้าถึงแล้วโอเคคาร์โบไฮเดรตกับไขมันเรายังกินเกินอยู่ไหมถ้ากินเกินอยู่เราก็ปรับลดลงมาหน่อยอีกสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับวิตามินแร่ธาตุล่ะพวกใยอาหารดีๆล่ะเรากินเพียงพอหรือยังถ้ายังไม่พอเราก็เพิ่มแบบนี้เป็นต้นนะครับรวมไปถึงการออกกำลังกายเหมือนกันเอ๊ะเราทำ weight เราทำดีหรือยังเราทำครบทุกส่วนหรือยังเราโฟกัสดีหรือเปล่าเราทำควบคู่ cardio ไหมและ cardio ที่เราทำอยู่เนี่ยมันขั้นต่ำสามสิบนาทีไหมถ้าเกิดว่ายังมีอะไรที่เราสามารถปรับเพิ่มได้ก็เพิ่มไปเช่นเฮ้ยการเล่น weight เนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มจำนวนครั้งจำนวนเซตจำนวนท่าหรือในแง่ของการทำ cardio เราอาจจะเพิ่มเวลาเพิ่มความเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับได้หมดเลยมันก็จะทำให้ส่วนที่มันออกยากๆมันก็จะออกไวขึ้นได้แบบนี้เป็นต้นนะครับและข้อสุดท้ายก็คือจะเป็นแง่ของการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ หกถึงแปด ชั่วโมงอ่ะลองเช็คซิถ้าสามข้อนี้คุณทำได้ดีเดี๋ยวผลลัพธ์ที่ดีมันก็จะขึ้นมาแน่นอนโอเคนะครับดังนั้นอย่างที่บอกไม่ต้องกังวลถ้าเกิดว่าเราทำมาถูกทางแล้วเดี๋ยวสุดท้ายแล้วท้ายที่สุดยังไงยังไงก็เป๊ะก็ปังแน่นอนใจเย็นๆของแบบนี้มันต้องใช้เวลาทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดและเดี๋ยววันนั้นก็จะมาถึงอย่างแน่นอนลองเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ